สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับซีรีส์สอนเล่น Stellaris วันนี้เรามาเข้าใจระบบข้อตกลงสนธิสัญญากับรัฐบริวาร หรือ Term of Agreement กันนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจและปกครองเหล่าบริวารตามความเหมาะสมได้ ด้วย DLC Overlord เกม Stellaris ได้นำเสนอระบบการจัดการบริหารรัฐบริวารรูปแบบใหม่ ที่มีความหลากหลายและซับซ้อนมากขึ้น ทุกๆบริวารจะมีค่า loyalty หรือความจงรักภักดีต่อนายเหนือหัว Overlord ที่จะแปรเปลี่ยนไปตามข้อตกลงที่ถูกกำหนดมา หรือสามารถซื้อได้ผ่านช่องทางการแลกเปลี่ยนทางการค้า ในข้อตกลงแต่ละหัวข้อมีตัวเลือกให้เราเลือกเพื่อใช้กำหนดเงื่อนไขกันระหว่างรัฐบริวารกับรัฐเหนือหัว ไม่ว่าจะเป็นการขยายชายแดน การออกความเห็นในสภาประชาคมกาแล็กติก และอื่นๆอีกมากมาย เราสามารถเปลี่ยนแปลงข้อตกลงที่กำหนดไว้ได้หลังจากครบกำหนด 5 ปีจากข้อตกลงล่าสุด และมีตัวเลือกข้อตกลงบางหัวข้อที่ถูกจำกัดไว้สำหรับบริวารบางประเภทด้วย ในการเปลี่ยนแปลงนะครับผมมีการใช้ค่า influence และมีผลต่อค่า loyalty รายเดือน ซึ่งเพื่อนๆควรจะต้องระมัดระวังการบังคับข้อตกลงบางตัว ที่อาจจะทำให้บริวารไม่พอใจจนเขาก่อกบฏได้ ในหัวข้อแรกคือเรื่องของ subject integration หรือการรวมรัฐบริวารมาอยู่ใต้การปกครองของรัฐเหนือหัวโดยสมบูรณ์ เรามีตัวเลือกระหว่าง 1. Integration permitted ซึ่งก็คือรัฐเหนือหัวสามารถออกคำสั่งรวมบริวารนี้มาอยู่ใต้การปกครองโดยสมบูรณ์ กับ 2. Integration prohibited ที่ก็คือรัฐเหนือหัวไม่สามารถออกคำสั่งนั้นได้นะครับผม เป็นการรับประกันว่ารัฐบริวารจะมีอธิปไตยบางส่วนเป็นของตัวเองอยู่ หัวข้อที่2นะครับผมก็คือเรื่องของ diplomatic freedom หรือเสรีภาพในการดำเนินการทางการทูตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อกับจักรวรรดิอื่น การออกความเห็นในเวทีกาแล็กติกทั้งในสภาประชาคมกาแล็กติก และในสหพันธรัฐ ซึ่งจะมีตัวเลือกดังนี้นะครับผม 1 ก็คือ limited diplomacy รัฐบริวารจะไม่มีสิทธิ์ดำเนินการทางการทูตใดๆกับจักรวรรดิอื่น และไม่มีสิทธิ์ออกเสียงต่างจากรัฐเหนือหัวได้ 2. Restricted voting รัฐบริวารจะมีสิทธิ์ดำเนินการทางการทูตกับจักรวรรดิอื่นได้ แต่ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงต่างจากรัฐเหนือหัวของเขา หากเข้าร่วมอยู่ในสภาประชาคมกาแล็กติกหรือในสหพันธรัฐ กับ 3. Independent Diplomacy รัฐบริวารจะมีสิทธิ์ดำเนินการทางการทูตกับจักรวรรดิอื่น และมีสิทธิ์ออกเสียงต่างจากรัฐเหนือหัวได้อย่างเป็นอิสระ หัวข้อที่ 3 คือเรื่อง expansion หรือการขยายอาณาเขตของรัฐบริวาร ซึ่งมีตัวเลือกดังนี้ expansion prohibited รัฐบริวารจะไม่สามารถขยายอาณาเขตหรือสร้างสถานีอวกาศ outpost เพิ่มได้ 2. Expansion regulated รัฐบริวารสามารถขยายอาณาเขตหรือสร้างสถานี outpost เพิ่มได้ แต่ต้องจ่ายค่า influence ครึ่งหนึ่งให้กับรัฐเหนือหัว กับ 3. Expansion permitted รัฐบริวารสามารถขยายอาณาเขตและสร้างสถานี outpost ได้อย่างเป็นอิสระ หัวข้อถัดมาคือ contribution หรือเรื่องการส่งทรัพยากรระหว่างรัฐบริวารกับรัฐเหนือหัว ซึ่งจะแบ่งทรัพยากรเป็น 4 กลุ่มก็คือ ทรัพยากรพื้นฐานเช่น พลังงานและดิบอาหาร ทรัพยากรแปรรูปเช่น สินค้าอุปโภคบริโภคและแอลลอย ค่าวิทยาศาสตร์ และสุดท้ายคือทรัพยากรยุทธศาสตร์ ซึ่งจะมีให้เลือกเป็นระบุสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ตามรัฐบริวารที่สามารถผลิตได้รายเดือน หากเราระบุเป็นติดลบหรือไปทางซ้าย นั่นหมายความว่ารัฐเหนือหัวจะส่งทรัพยากรให้กับรัฐบริวาร และหากเราระบุเป็นบวกหรือไปทางขวา หมายความว่ารัฐบริวารจะเป็นฝ่ายส่งทรัพยากรให้กับรัฐเหนือหัว หัวข้อถัดมาคือ Overlord Conflicts ว่าด้วยเรื่องข้อตกลงกันในกรณีที่รัฐเหนือหัวอยู่ในภาวะสงครามและความขัดแย้ง ซึ่งจะมีตัวเลือกดังนี้ 1. None หมายความว่ารัฐบริวารไม่ต้องเข้าร่วมสงครามใดๆกับของรัฐเหนือหัว 2. Defensive รัฐบริวารต้องเข้าร่วมสงครามของรัฐเหนือหัว ในกรณีที่รัฐเหนือหัวถูกประกาศสงครามใส่โดยจักรวรรดิอื่น 3. Offensive รัฐบริวารต้องเข้าร่วมสงครามของรัฐเหนือหัว ในกรณีที่รัฐเหนือหัวเป็นฝ่ายประกาศสงครามเอง กับ 4. All รัฐบริวารต้องเข้าร่วมสงครามของรัฐเหนือหัวทุกกรณี หัวข้อถัดมาก็คือ subject conflict มีความคล้ายคลึงกับ overlord conflict นะครับผมแต่ว่าด้วยเรื่องข้อตกลงกรณีที่รัฐบริวารเนี่ยครับผมตกอยู่ในภาวะสงครามแทน ซึ่งมีตัวเลือกดังนี้นะครับ None รัฐเหนือหัวจะไม่เข้าร่วมสงครามใดๆของรัฐบริวาร 2. Defensive รัฐเหนือหัวจะเข้าร่วมสงครามของรัฐบริวารในกรณีที่รัฐบริวารถูกประกาศสงครามใส่โดยจักรวรรดิอื่น 3. Offensive รัฐเหนือหัวจะเข้าสงครามของรัฐบริวารในกรณีที่รัฐบริวารเป็นฝ่ายประกาศสงคราม กับ 4. All รัฐเหนือหัวจะเข้าร่วมสงครามของรัฐบริวารทุกกรณี หัวข้อถัดมาคือ holding limit หรือจำนวนอาคารที่ถือครองโดยรัฐเหนือหัว และ เปิดทำการในอาณานิคมของรัฐบริวาร ซึ่งอาคาร holding จะคล้ายๆกับสิ่งก่อสร้างในอาณานิคมของเรานะครับผม แต่จะไปตั้งอยู่ในดาวอาณานิคมของบริวารแทน และใช้พลเมืองของบริวารในการทำงานผลิตทรัพยากรให้ทั้งรัฐเหนือหัวและรัฐบริวาร หัวข้อสุดท้ายครับคือเซนเซอร์หรือข้อตกลงเกี่ยวกับการใช้เครือข่ายอุปกรณ์ตรวจสัญญาณต่างๆ ซึ่งจะมีตัวเลือกดังนี้นะครับผม 1. Independent Sensor ทั้งสองฝ่ายจะไม่มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลเซนเซอร์ใดๆกันทั้งสิ้นนะครับผม กับ 2. Unified Sensor ทั้งสองฝ่ายจะมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลเซนเซอร์กัน ซึ่งจะทำให้การเห็นมีการมองเห็นยานการเคลื่อนไหวของยานต่างๆนะครับภายในอาณาเขตของทั้งสองฝ่าย เมื่อเพื่อนๆเข้าใจข้อตกลงแต่ละหัวข้อแล้วนะครับ ผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะนำไปใช้ในการบริหารและจัดการรัฐบริวารที่มีอยู่นะครับผม หรือแม้แต่ใช้ในการเจรจาตกลงกับรัฐเหนือหัว ในกรณีที่เราตกเป็นรัฐบริวารให้กับจักรวรรดิอื่นก็ได้นะครับผม หากเพื่อนๆชอบซีรีส์คลิปสอนเล่น Stellaris นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์นะครับผม และส่งกำลังใจผ่านคอมเมนต์กันได้เต็มที่เลยครับ สุดท้ายนะครับผมฝากเพื่อนๆช่วยกันกดติดตามช่อง และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปสอนถัดๆไปนะครับผมบ๊ายบายครับ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับผม